ครับเย็นนี้จะพามาชมเฟิร์นอีกประเภทหนึ่งครับ เขาเรียกเฟิร์นเจ้าฟ้าหรือเฟิร์นขนนก ลักษณะใบเขาเป็นแบบนี้ เวลาปลูกลง ถ้าเราปลูกลงดินที่ชื้น เขาก็จะแตกกอไปเรื่อยๆครับ สวยงาม ที่เรียกเฟิร์นใบขนนก ใบตรงเรือนใบเขาจะเหมือนกับขนนก สูงก็ประมาณฟุตหนึ่ง จะแตกกอ แตกเง่าไป ตามที่เขาสามารถที่จะ ไปได้นะครับ สวยงามมากครับ เฟิร์นขนนก นี่ปลูกลงดินครับ มันก็จะแตกกอ แตก เง่าเขาเรียกว่าเง่า ไป ด้านข้าง ขยายไป เนี่ยเขาจะขยายไปด้านข้าง ถ้าปลูกรวมกันเยอะๆนี่จะสวยงามมาก นี่ปลูกรวมกันค่ะเยอะๆตามแนวขอบ ทางหรือขอบ ที่เป็นชื้นที่ชื้นบริเวณที่ชื้น ที่ร่มชื้น มันจะสวย ออกเป็นพุ่มเลย ปลูกตามพื้นครับ ความชื้นแสง พอประมาณ เฟิร์นเจ้าฟ้า หรือเฟิร์นขนนก ปลูกรวมกันครับ มันก็จะแตกกอแตกเง่าไปเรื่อยๆ นี่ครับเป็นกลุ่มใหญ่ หน้าฝนยิ่งโดนฝนมันก็ขยายไปเรื่อยๆ เฟิร์นขนนกหรือเฟิร์นเจ้าฟ้าครับ